สวัสดีครับ TradeTalk มาแล้วนะครับ TradeTalk ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันเออยี่สิบสาม กันยายนนะฮะยี่สิบสาม เดือนเก้านะครับ เวลา ห้าทุ่มนะครับวันนี้ ก็สวัสดีนะครับ สมาชิกเพจเทรดแบบสันติวิธีโบรบอทเอฟเฟกนะครับ forex หยินหยาง แล้วก็ YouTube เทรดแบบสันติวิธีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ เป็นเรื่องของอารมณ์กับการเทรดนะอารมณ์และการเทรด ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะของการทำเพจเทรดแบบสันติวิธีนะฮะ คือเพจนี้จุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงนะฮะ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับอารมณ์นะ แต่ถ้าใครเห็นโลโก้นะ โลโก้เนาะ ของเทรดแบบสันติวิธีนะฮะ ก็จะเห็นว่า <coughs> เป็นรูปคนนั่งสมาธิเนาะ โอเค วันนี้เราจะมาไล่กันนะฮะว่าอารมณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในการเทรดมันจะมีอะไรบ้างนะฮะ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีทั้งสามเพจแล้วก็หนึ่งช่องทาง YouTube นะฮะ ก็วันนี้คุยเรื่องของอารมณ์เนาะ อารมณ์ของการเทรดนะ Presented by Xeri นะครับ Xeri Broker ก็สมัครเปิด Account กันได้นะครับ Broker License A ซึ่งเป็น partner ล่าสุดของเรานะครับ ก็สนใจก็สมัครลิงก์ด้านล่างได้นะครับ สมัครเปิดพอร์ตลิงก์ด้านล่างได้สำหรับผู้ที่สนใจเนาะสำหรับในการเปิดพอร์ตอยากลองเปลี่ยนโบรกเกอร์ใหม่นะฮะ วันนี้จะมาทบทวนกันถึงเรื่องของอารมณ์นะฮะ อารมณ์นะฮะ อารมณ์ของเราเองนี่นะฮะ นี่ฮะ อารมณ์ในการเทรดนะฮะ มีอะไรบ้างนะฮะ อารมณ์ของการเทรดมีอะไร สำคัญเลยนะฮะ ความโลภนะ ความโลภนะฮะ หลายครั้งนะฮะ หลายครั้งหลายหน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวผมเองในแรกๆ หรือเกิดขึ้นกับคนเรียนนะฮะ ผมเคยบอกแล้วนะฮะว่าจุดเริ่มต้นเน่ยเราเทรดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ เทรดเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะครับ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะ คือเวลาข้าม step นะฮะ มันเป็นไปได้สองทางนะฮะ ทางแรกก็คือ เปลี่ยนเพราะโลภ ใช้ความเสี่ยงเยอะขึ้นนะ เปลี่ยนเพราะโลภครับ สอง เปลี่ยนเพราะฝีมือดีขึ้นนะฮะ คือหลายๆครั้งนะฮะ ผมเห็นคนมีฝีมือดีขึ้น เริ่มได้กำไรนะฮะ เริ่มมีกำไร เริ่มมีกำไรมันเกิดความอะไรฮะ ความโลภนะฮะ ความโลภ เคยได้เท่านี้ ก็อยากได้อีก อยากได้อีก ผมเคยบอกว่าสมมุติว่าเราเริ่มเทรดที่ หนึ่งพัน เนาะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน คือเท่าไหร่ครับ สิบ ยู เอส เนาะ สิบ ต่อเดือนนะ แบบไม่คอมพาว สิ้นปีละคุณได้ละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยู เอส ดี นะฮะ ทีนี้ถ้าคุณอยากเพิ่มผมถึงบอกให้ว่าคอมพาว ตัวเงินนะฮะ คุณก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย เทรดไม้ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ความเสี่ยงไม้ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เป็น หนึ่งพันสองร้อย ยู เอส ต่อปี แต่บางคนคือไม่หยุด โลภที่จะเทรดต่อนะฮะ ความโลภเนี่ยสำคัญมากเลยฮะ โลภที่จะเทรดต่อ โลภที่จะไม่หยุด โลภที่จะไม่คัดกำไร โลภ คิดว่า ได้มากกว่านั้น ผมถึงบอกว่าความโลภเนี่ย นะฮะ เบรกได้โดยเป้าหมายนะครับ คุณก็ต้องมีเป้าของคุณ เป้าที่จะทำไงฮะ take profit เป้าที่จะ stop loss นะฮะ อารมณ์แรกนะฮะ เรื่องของความโลภ โลภของการกำหนดความเสี่ยงนะฮะ risk ยิ่งโลภนะฮะ ตลาดยิ่งเอาเขาเอาคืน และเวลาตลาดเอาคืนนี้ เอาคืนอย่างหนักนะฮะ บอกเลยว่าอย่างหนักนะ ทีนี้พอความโลภต่อด้วยอะไรครับ พอจะ stop loss อารมณ์ที่เราจะลังเลฮะ แน่นอนฮะ ทำไมคือถึงเราถึงมีอารมณ์ลังเลนะครับ เราไม่ตัดสินใจนะฮะ มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจเด็ดขาดนะครับ ต้องตัดสินใจเด็ดขาดนะฮะ ความโลภนะฮะ ทบทวนความโลภนะฮะ ป้องกันด้วยเป้าหมายนะฮะ เราจึงเป้าหมาย เป้าหมายในการทำกำไรนะครับ และเป้าหมายในการ stop loss แต่ทีนี้เมื่อ stop loss คุณจะมีอารมณ์ของความลังเล ต่อเนื่องกันหมดฮะ มีอารมณ์ของความลังเล มันประกอบด้วยอารมณ์นะฮะ มันเป็นธรรมชาตินะ การลังเลแก้ไขด้วยการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะฮะ ถ้าไม่ตัดสินใจเด็ดขาด อาการลังเลนะครับ จะเกิดอารมณ์ที่มีความหวังขึ้นมานะครับ มีความหวัง ผมถึงบอกว่า ผมเคยบอกแล้วนะฮะ เรื่องของความหวัง ความหวังคืออะไรครับ ความหวังของในตลาดนะฮะ ความหวังใน ความหวังในตลาดคืออะไรครับ ให้จำคำนี้ไว้นะฮะ เพื่อป้องกันเรื่องความหวัง Hope is hopeless นะครับ มันเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน ผมพิสูจน์มาแล้วนักต่อนักทุกครั้งในการเทรดนะครับ ในตลาดนะฮะ บอกในตลาด forex เนี่ย Hope is hopeless ครับ หวังว่ามันจะย่อ หวังว่ามันจะไปต่อ หวังว่าหวังความหวังไม่มีในตลาดครับ ความหวังไม่มีในตลาด forex ผมบอกเลย ไม่มีความหวังในตลาด forex ครับ ทีนี้นะฮะ เมื่อเกิดความหวังนะฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ ความกลัว ก็จะเกิดความกลัว กลัวว่าจะพอร์ตจะ กลัวเลยต้องเติมเงินเข้าไป กลัวเพราะจะล้างพอร์ต กลัว ที่จะสูญเสียเงินนะครับ ความกลัว ก่อให้เกิดอะไรอีกครับ ความโกรธ คุณไม่ยอมตัดวงจรนะฮะ เนี่ยเส้นเนี้ย เส้นเนี้ย เห็นไหม คุณไม่ยอมตัดวงจรความโกรธ ผมให้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ผมจะให้ดูคลิปคลิปหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้จาก Twitter นะครับ ของ TikTok Investor นี่ฮะ ดูเฮียคนนี้ฮะ เสียไป สามหมื่น นะฮะ ในวันนี้ดูอาการครับ
Dude, chill, bro. It's okay, bro. Oh my god. What the fuck? Chill, dude. It's just money.
นี่ฮะ
Dude, dude, chill, bro. It's okay, bro. Oh my god. What the fuck? Chill, dude. It's just money.
นี่ฮะ เห็นอาการแล้วเป็นไงฮะ สภาพเป็นไงฮะ คนที่เกิดความโกรธ คนในคลิปนะฮะ ก็พูดนะฮะ ว่ามัน It's okay just money นะฮะ just money มันก็แค่เงิน มันก็แค่เงินที่สูญเสียไป ทีเนี้ย จะทำ เราจะทำตัวเองยังไง เราจะฝึกตัวเองไง ให้มันรู้สึกว่า เอ้า มันก็แค่เงินที่สูญเสียไปนะฮะ บอกว่าถ้าย้อนกลับไปเนาะ ถ้าเรามีความเสี่ยงนะฮะ มีการกำหนดความเสี่ยง ความเสี่ยง มีการกำหนดเป้าหมายนะครับ มีการ stop loss จะ stop loss ที่เท่าไหร่ จะตัดขาดทุนที่เท่าไหร่นะฮะ แค่นั้นจบ ไม่ว่าคุณจะพอร์ตเล็ก พอร์ตใหญ่ ขนาดพอร์ตของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนไม่เท่ากัน มันไม่มีคำว่ามาก มันมีคำว่าน้อยนะฮะ มันมีแต่เปอร์เซ็นต์ในการเทรด สิ่งเดียวที่เรามองร่วมกันคือเปอร์เซ็นต์ในการเทรด เปอร์เซ็นต์ในการสูญเสีย เปอร์เซ็นต์ในการ stop loss เป้าหมายคือการ stop loss ถ้าคุณลังเลที่จะ stop loss ถ้าคุณไม่ตัดสินใจเด็ดขาด มันก็เกิดเกิดความหวัง ก็เกิดความหวังปุ๊บ ถ้าคุณไม่เอาคำนี้ไปใช้ว่าความหวังไม่มีในตลาด คุณก็จะเกิดความกลัว เกิดความโกรธ และอารมณ์อีกเยอะแยะมากมายนะฮะ ผมบอกได้เลยมันจะก่อเกิด สิ่งเยอะแยะมากมายนะฮะ สิ่งเยอะแยะมากมาย มาหลอกหลอนคุณนะฮะ ฉะนั้นถ้าคุณพอใจนะฮะ คุณตัดวงจร คุณตัดวงจรนี้ตั้งแต่แรกนะฮะ นี่เป้าหมายนะฮะ นำพาไปสู่ความลังเล ถ้าคุณตัดวงจรของความโลภไปนะฮะ สิ่งอื่นก็ไม่เกิดความลังเล ไม่เกิดความหวัง ไม่เกิดความกลัว ไม่เกิดความโกรธ ไม่เกิดอาการอะไรอย่างเงี้ย กังวล วิตก และเสียอะไรอีกหลายๆอย่างนะฮะ ผมถึงพยายามบอกว่าวิธีการเทรดคือใช้เวลากับตลาดให้น้อยที่สุด ให้เกิดความโลภน้อยที่สุด อย่างน้อยนะฮะ คุณได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปีหนึ่งได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าพอร์ตคุณเติบโตขึ้นและใหญ่พอนะฮะ มันเป็นการสร้างผลกำไรที่ดีให้กับคุณ นี่ฮะ จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แล้วพัฒนาเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนี่มันมากมหาศาลนะฮะ ผมบอกเลยว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนน่ะ คุณหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะฮะ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณลงทุนเริ่มต้นหมื่นเหรียญนะฮะ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเนี่ย สิ้นปีมาคุณได้โบนัส หนึ่งก้อนนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย ยู เอส ดี แค่นี้ง่ายๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นการเทรดที่ง่ายมาก คุณ คุณไม่ต้องอะไรเลย คุณ คุณเสิร์ชใน Google คุณเจอเทคนิคไหน แล้วคุณก็เทรดตามเทคนิคนั้นด้วยความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จบ เกมจบ เทรดต่อเนื่อง สิบสอง เดือน สิบสอง ครั้ง สิบสอง ไม้ ยี่สิบ ไม้ เดือนหนึ่ง วนไปอย่างเงี้ยฮะ ขั้นต่ำอย่างน้อย ในการ recommend นะฮะ ของ professional คือเพื่อความอยู่ตัว คือประมาณ เก้าสิบ วัน สาม เดือนนะฮะ สาม เดือนถ้าคุณเทรดด้วยระบบนี้อยู่ตัว จบฮะ และใช้เวลากับตลาดให้น้อยที่สุด ผมว่าใช้เวลากับตลาดให้น้อยที่สุด คุณจะไม่เกิดความโลภ ตราบใดที่คุณยังตัดวงจรนี้ไม่ได้นะครับ หรือ ถ้าคุณยังก่อเกิดวงจรนี้อยู่ ค่อยๆตัดทีละอย่างก็ได้ครับ ตัดความโกรธออกก่อน ตัดความโกรธได้ตัดความกลัว ตัดความกลัวได้ตัดความหวัง ตัดความหวังเมื่อคุณเข้าใจคำว่า hope is hopeless หรือมีประสบการณ์ ผมก็อยากให้ทุกคนได้ประสบการณ์เหมือนกันนะคำว่า hope is hopeless เนี่ยที่ผมเคยพูดนะพูดหนา แล้วมันเป็นจริงอย่างว่าหรือเปล่า ลองดูก็ได้ครับ ลองดูก็ได้ ทิ้งไม้ไปจนกว่ามันจะ reversal เมื่อไปผิดทาง ลองหวังดูนะฮะ ว่ามันจะกลับตัว ลองสร้างความหวังดูแล้วกัน แล้วจะรู้ว่าเป็นไง ตัดความหวังได้ คุณก็เหลือแค่ความลังเล ถ้าคุณมีการตัดสินใจเด็ดขาด ตัดจบครับ เหลือแค่ความโลภที่คุณต้อง control control ด้วยอะไร control ด้วยเป้าหมายนะฮะ ทุกอารมณ์มีทางแก้นะฮะทุกอารมณ์มีทางแก้ ทางป้องกัน อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกไหม คุณเกิดความโลภ คุณมีเป้าหมาย ทุกอย่างจบ มี ที พี มี stop loss ทุกอย่างจบ มี ที พี พอใจ จบ ถ้าคุณยังโลภ คุณเกิดความลังเล ถ้าคุณไม่ยอมตัดสินใจ คุณเกิดความหวัง เกิดความหวัง ถ้าคุณยังไม่คิดว่าความหวังมันไม่มีในตลาด คุณยังเชื่อว่ามันยังมีความหวังในตลาด อารมณ์อื่นๆก็จะตามมา อีกเป็นพรวนเนี่ย บอกได้เลย ผมอธิบายเป็นเส้นแผนภูมิเนี่ยง่ายๆ ให้คุณเข้าใจนะฮะว่า ทุกอารมณ์มันมีหนทางแก้ของมัน แบบซิมเพิลด้วย แบบง่ายๆ คุณโลภเมื่อไหร่คุณก็สร้างเป้าหมายให้มัน คุณลังเลคุณก็ตัดสินใจนะฮะ ฝากเอาไว้นะครับ เรื่องของอารมณ์ มันถึงเป็นที่มาของเพจ เทรดแบบสันติวิธีนะครับ เพื่อให้คุณได้รู้จักกับการ manage อารมณ์ ผมเน้นเรื่องของอารมณ์ในการเทรดเป็นหลักเนาะ เพื่อที่วันหนึ่งคุณจะไม่ต้องมากลับมาเพจนี้นะฮะ ที่จะต้องมาฟังคลิปเรื่องของอารมณ์ในการเทรดใหม่ แล้วไม่ต้องกลายเป็นเหมือนคนตะกี้นะฮะ ที่ผมเอาคลิปให้ดู อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยนะฮะ อยากลองทุกประสบการณ์ยินดีครับได้ แต่ให้ลองกับพอร์ตเล็กๆก่อน แต่เมื่อเทรดพอร์ตคุณใหญ่พอ คุณเกิดความโลภแน่นอน เชื่อผมนะฮะ แล้วคุณก็จะกลับมาดูคลิปวิดีโอนี้อีกครั้ง ไม่มีมือใหม่คนไหนหรอกครับ ไม่มีคนที่เริ่มเทรดคนไหนหรอกครับ ที่จะมาสนใจเรื่องพวกนี้ ผมบอกได้เลย ไม่มีฮะ ทุกคนจะมองตรงข้ามฝั่งนี้หมด แล้วสักวันหนึ่งคุณจะกลับมาดูคลิปนี้ ผมถึงทำคลิปนี้ไว้ เพื่อเตือนว่า จุดประสงค์ที่ผมทำเพจนี้ขึ้นมา เพราะอะไร และทำไมผมถึง พูดเรื่องจิตวิทยาในการเทรด มากกว่าเทคนิคในการเทรด นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องของการจัดการอารมณ์ในการเทรด ผมจะมา recap เรื่องพวกนี้เรื่อยๆ เพราะผมไม่อยากเห็นคนบ้าในตลาด รายต่อไปต้องเป็นคนสมาชิกในเพจผมนะครับ ก็ขอบคุณโบรกเกอร์นะครับ Exory นะฮะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่าน แล้วยังไงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ ที่เพจเทรดแบบสันติวิธี บูโรบอทเอฟเฟกต์ forex หยินหยาง แล้วก็ YouTube เทรดแบบสันติวิธี สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ